สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชาวพุทธที่ดี ในหัวข้อเรื่องการฝึกปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธ และการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีวิดีโอนะคะเช่นเคยมาฝากนักเรียนนะคะเราจะเรียนเรื่องของการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องของมารยาทของชาวพุทธที่นักเรียนต้องรู้นะคะเวลาที่นักเรียนเนี่ยจะต้องกราบพระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ หรือพระพุทธรูปนะคะว่านักเรียนต้องกราบอย่างไรนะคะคือไม่ว่าจะกราบพระภิกษุสงฆ์หรือ กราบ พระพุทธรูปนะคะก็กราบแบบเดียวกันก็คือกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นอย่างไรนะคะหรือแม้แต่การปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ชาวพุทธที่ดีนะคะนักเรียนต้องปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์ให้ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนหรือการเดินนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอไปพร้อมๆกันนะคะว่านักเรียนต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ
สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
การฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธ การฝึกปฏิบัติมารยาทชาวพุทธ มารยาทหมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ที่บุคคลพึงปฏิบัติให้เหมาะสมตามกาลเทศะ มารยาทชาวพุทธเป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรปฏิบัติให้ถูกต้อง ในชั้นนี้นักเรียนจะได้ฝึกมารยาทชาวพุทธดังนี้นะครับ การพนมมือ ปฏิบัติได้โดย ยกมือทั้งสองข้างประกบกัน แนบไว้ระหว่างอก ให้นิ้วมือเรียงชิดกัน แขนทั้งสองข้างแนบลำตัวไม่กางศอก การพนมมือนี้ใช้ในการสวดมนต์ ฟังพระธรรมเทศนา สนทนากับพระภิกษุ การไหว้ การไหว้โดยการนั่งหรือการยืน ปฏิบัติได้โดยยกมือที่พนมอยู่ระหว่างอก ขึ้นพร้อมกับค่อมศีรษะลงที่ปลายนิ้วหัวแม่มือ จรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก การกราบ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ปฏิบัติได้โดย ท่าเตรียม ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตร คือ นั่งคุกเข่าตัวตรง ให้ปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง ให้นิ้วชิดกัน จังหวะที่หนึ่งพนมมือเรียกว่าอัญชลี จังหวะที่สองไหว้โดยใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว เรียกว่าวันทา จังหวะที่สามก้มลงกราบกับพื้นให้หน้าผาก มือ และเข่าจรดพื้น ผู้ชายให้วางศอกต่อเข่า เรียกว่าอภิวาท ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา คือ นั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้าราบ ปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง ให้นิ้วชิดกัน จังหวะที่หนึ่งพนมมือเรียกว่าอัญชลี จังหวะที่สองไหว้โดยใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว เรียกว่าวันทา จังหวะที่สามก้มลงกราบกับพื้นให้หน้าผาก มือ และเข่าจรดพื้น ผู้หญิงให้วางศอกคล่อมเข่า เรียกว่าอภิวาท การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์คือ การใช้อวัยวะทั้งห้าคือ หน้าผาก มือ และข้อศอกทั้งสองข้าง เข่าทั้งสองสัมผัสกับพื้นนะครับ การนั่ง การนั่งต่อหน้าพระภิกษุ หรือการนั่งในศาสนสถาน ควรนั่งสำรวมและระมัดระวังกิริยามารยาทให้เรียบร้อย การนั่งกับพื้นควรนั่งพับเพียบ เก็บปลายเท้า มือวางประสานไว้บนตัก การนั่งบนเก้าอี้ควรนั่งหลังตรง ไม่พิงพนักเก้าอี้ ขาชิดกัน มือวางประสานไว้บนตัก การยืน การยืนต่อหน้าพระภิกษุ ควรยืนตรง ขาชิดกัน มือประสานไว้ด้านหน้า 6. การเดิน การเดินตามหลังพระภิกษุ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายของพระภิกษุ เว้นระยะห่างพอประมาณ การเดินสวนทางกับพระภิกษุให้ชิดเข้าทางซ้ายมือของพระภิกษุ ยืนตรง ประสานมือไว้ด้านหน้า เมื่อพระภิกษุเดินผ่านมาควรน้อมตัวลงไหว้ นักเรียนหญิงควรระมัดระวังไม่ให้ตนเองไปชนกับพระภิกษุนะครับ
สวัสดีครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการกราบเนี่ยเป็นหนึ่งในการแสดงความเคารพแบบไทยที่สวยงามและก็น่ามอง ซึ่งเราจะใช้การกราบในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับครูจะมาสอนวิธีการกราบ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการแสดงความเคารพแบบไทยกันนะครับ และท่าแรกก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับ โดยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะครับเป็นการแสดงความเคารพต่อสถาบันพระพุทธศาสนา ทั้งพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์หรือเรียกง่าย ๆ ว่าการกราบพระนะครับ โดยอวัยวะทั้ง 5 ส่วนของเราทั้งหน้าผาก ฝ่ามือทั้งสองข้างจนถึงข้อศอก หัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับ การกราบจะมีด้วยกัน 3 จังหวะนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มนั้นเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้วิธีการนั่งท่าเตรียมของทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงกันก่อนนะครับ ผู้ชายนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างพอประมาณ มือทั้งสองคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เรียกท่านี้ว่าท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงนั่งคุกเข่าตัวตรงปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง นิ้วชิดติดกัน เราเรียกท่านี้กันว่าท่าเทพธิดาครับ ส่วนการกราบท่านี้จะมี 3 จังหวะ เรามาดูจังหวะที่ 1 หรือที่เรียกว่าอัญชลี คือการยกมือขึ้นในท่าประนมมือที่กลางอก นิ้วทั้ง 10 แนบชิดติดกันไม่กางศอก จังหวะที่ 2 เราเรียกว่า วันธนาหรือวันทา คือการยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่ 3 เรียกว่า อภิวาท ให้เด็กๆทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างวางราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง โดยผู้ชายให้ศอกทั้งสองข้างวางต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ส่วนผู้หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่งเช่นกันครับ เมื่อกราบครบ 3 ครั้ง เราจะยกตัวขึ้นมาจบที่ท่าวันทา จากนั้นปล่อยมือวางบนหน้าขา และยืดตัวตรงมาอยู่ในท่าเตรียมกราบเหมือนตอนแรกครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาทวน keyword แบบง่ายๆของการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กันนะครับ อัญชลี วันทา อภิวาท แล้วอย่าลืมนะครับว่าอวัยวะทั้ง 5 ส่วนของเราทั้งหน้าผาก ฝ่ามือจนถึงข้อศอกทั้งสองข้าง และหัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับถึงจะเป็นการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ที่ถูกต้อง น้องๆก็อย่าลืมไปฝึกแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ
การไหว้พระสงฆ์ การไหว้พระสงฆ์ขณะยืน 1. ยกมือที่ประนมขึ้นจดหน้าผาก 2. ให้ปลายหัวแม่มือจดระหว่างคิ้ว พร้อมศีรษะลง ให้ปลายนิ้วชี้จดตีนผม แนบมือให้ชิดหน้าผาก ค้อมตัวให้มาก 3. ผู้ชายให้ยืนส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกเล็กน้อย ส่วนผู้หญิงให้ยืนส้นเท้าชิด ไหว้ตรงๆ ไม่เอียง
มารยาทของชาวพุทธหมายถึง การแสดงออกทางกาย วาจา อย่างเหมาะสม สำรวมอาการในขณะปฏิบัติตนต่อศาสนสถาน และพระภิกษุ สามเณร ตลอดถึงชาวพุทธด้วยกัน มีวิธีปฏิบัติดังนี้ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุ การลุกขึ้นยืนรับ การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์ใช้ในกรณีที่นิมนต์ท่านมาประกอบพิธี มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1. ผู้ร่วมพิธีชายหญิงที่นั่งเก้าอี้ ให้ลุกขึ้นยืนรับ เมื่อท่านเดินผ่าน น้อมตัวลง ยกมือขึ้นประนมไหว้ นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว เมื่อท่านนั่งจึงนั่งลงตามเดิม 2. ถ้าผู้ร่วมพิธีชายหญิงนั่งอยู่กับพื้น ไม่ต้องลุกขึ้นรับ แต่จะประนมมือไหว้แทน หรือกราบเบญจางคประดิษฐ์ ตามความเหมาะสมของสถานที่ การรับและส่งของแด่พระภิกษุ 1. การรับของจากพระภิกษุให้ ผู้รับประนมมือไหว้หรือกราบก่อน ถ้าเป็นผู้ชายควรยื่นมือขวารับจากมือแล้วถอยกลับ สำหรับผู้หญิง พระจะวางของไว้ตรงหน้า ให้เอื้อมมือขวาไปหยิบอย่างนอบน้อม 2. การส่งของแด่พระภิกษุ การส่งของหรือถวายของแด่พระภิกษุ เรียกว่าประเคนนะครับ การประเคนมีวิธีปฏิบัติคือ ผู้ชายถือของเดินเข่าเข้าไปหาพระภิกษุในระยะหัตถบาท หรือช่วงแขน แล้วยกของขึ้นประเคนส่งมือต่อมือ ส่วนผู้หญิงถือของเดินเข่าเข้าไปหาพระภิกษุในระยะหัตถบาท แล้ววางของบนผ้าที่พระภิกษุทอดออกมา ผ้าประเคน เมื่อประเคนเสร็จแล้วควรไหว้หรือกราบ การสนทนากับพระภิกษุควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม ดังต่อไปนี้ 1. นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า ห่างจากท่านพอประมาณ แล้วแสดงความเคารพ ด้วยการกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง 2. ใช้ถ้อยคำสุภาพเหมาะสม เช่น ใช้คำแทนตนเองว่า ผม กระผม ดิฉัน ใช้คำแทนพระภิกษุว่า ท่าน พระคุณเจ้า หลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงพี่ ตามวัยวุฒิของท่าน 3. ขณะสนทนาควรประนมมือไหว้ไว้ที่อก เพื่อแสดงความเคารพ หรือมือทั้งสองวางประสานกันไว้บนตักก็ได้ 4. เมื่อสนทนาธุระเสร็จ ขออนุญาตท่านกลับ กราบลาท่านด้วยเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้ ศึกษาการปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำไปปฏิบัติ และใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ